ตามความเชื่อ
อ่ะท่อนใหญ่นี่หนักเลยมาเริ่มอึบเลยนี่อะไร
อ๋ออันนี้ไม้คูณไตพาย
ไม้คูณตายพาย
อันน้องก็คูณไตพาย
อย่างนี้เลยนะครับ
ใช่ไม้คูณ
ไม้คูณตายพาย
ไม้คูณ
เด่นทางไหน
อันนี้ก็โดยส่วนมากก็เน้นทำประหลัดเหมือนกัน
ครับ
เพราะว่าประหลัดขิกเนี่ยนะไม้ที่ถือว่าเป็นสากลเลยแทบจะทุกสำนักทุกตำราตั้งแต่โบราณ
อาจารย์
จะเน้นใช้ไม้คูณไตพราย
ไม้คูณนี่มีคดด้วยเหรอ
ไม้คูณไม่เคยเห็นคดนะ
เขาบอกว่าตรงตามันที่เป็นคดคดกลมๆนี่เขาจะขูด
ว่าถ้าสมัยก่อนเขาไม่นิยมอ่ะ
ไม่นิยมคดไม้คูณไม่นิยม
คดไม้ต่างๆเนี่ยเท่าที่เห็นเนี่ยนะ
ครับ
คดไม้มะลุมไม้ขนุนอะไรเนี่ย มันเพิ่งมานิยมกันพักหลังเนี่ยไม่รู้มาความเชื่อนี้มายังไง
อ๋อ ต้องเป็นผลมันถึงจะเรียกว่าคด
คำว่าคดเนี่ยมันต้องกลายเป็นหิน
ครับ
จริงๆแล้วนะมันต้องกลายเป็นหิน
ครับ
อย่างคดแก่นขนุนเนี่ยเม็ดขนุนเม็ดใดเม็ดหนึ่ง
ครับ
มันจะกลายสภาพเป็นหิน
ครับ
ลูก